พอเลยนะ
ชิดจะพาซิ่งชิดจะพาซิ่ง
จับเบรกเป็นไหม
ชิดอย่า เดี๋ยวพี่หนอดระวังมือค่ะเดี๋ยวให้เขาเขียนให้
เอา
อย่าเข็นรถให้ด้วยนะเพราะว่าเขาเอามือ
กันรถด้วยนะไป
จำทะเบียนด้วยนะ
ตัวจริงเสียงจริง
อุ้ย
อุ้ยเชิดโอ้
อย่าแกล้ง
ชิดชิดชิด
เปล่าพี่เขาแข็งแรงพี่เขาแข็งแรงนะพี่เนาะ
เอายกมือไหว้ตรงนี้พอไม่เป็นไรไม่เป็นไรอธิษฐานเอาพี่
แล้วก็ไปซื้อรถเข็นให้ใหม่เลยรถคันเก่ามันเข็นไม่ได้ค่ะ
ใส่เบรกก่อนเดี๋ยวหลังเอาใส่เบรกแล้วนะโอเค ใส่เบรกก่อน
ในตัวเลยพี่หนอดแล้ว
โอ้พี่ใจดีจังเลย เอาจุดเอา เดี๋ยวพี่ก็จุดให้ คือพอดี FC ได้ครับ
ทานมาแล้วครับทานมาแล้วครับผม
พี่หนอ Channel จากอยุธยา เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ผมจะลงรีบลงไปเลยเพราะว่าผมต้องไปเตรียมสถานที่ ที่เป็น FC ที่เดี๋ยวไหมล่ะ
มา
มีห้วยเตรียมอยู่ข้างๆกัน
หลายวันแล้วมาตั้งแต่นี่
ห้วยเตรียมข้างๆกัน
วันแต่วัน
มันเป็นเตียงที่มียก
23
สูงจากพื้นมันจะได้นั่งง่าย
ไปอยู่กาฬสินธุ์
ได้
ตอนอยู่
ช่วยกันดันให้ได้หมื่นเนาะ ผมไปหาหมอก่อนเพราะฟื้นออกรถแล้ว
ได้เอาห้วยเตรียม
เจอกัน ครับ
ห้วยเตรียม
เราแบบว่า
แล้วอันนี้มันนิ่มด้วยมัน relax ได้ด้วยนะ
หนอ Channel ครับ FC ทุกคนทุกท่านฝากเป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยนะครับ ช่องแอปมานาเนาะ
ที่ไม่ย้อนเมตตามากเลย
แล้วก็บอกว่าเขาบอกหนาวคือดูในนี่เขานะก็คุยกับเขาเขาบอก จะไปไหมเดี๋ยวพี่จะพามาที่นี่ก็เลยซื้อเสื้อหนาวให้เขาตัวนึง แล้วเขาแบบ ก็ได้ใส่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวว่าจะพาไปดูกางเกงแบบที่มันไม่ใช่แบบนี้ต้องดึงอยู่ด้วยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะดึงยังไงทำยังไง คือก็เลยอยากซื้อกางเกงแบบเป็นยางยืดหุ่นที่ดึงได้ง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวผมกดติดตามให้แล้ว
คือผมแนะนำหน่อยนะ
ผูกแล้วมัน
ผมอยากจะคิดว่า ทำล็อกตรงนี้นะ แล้วก็ทำเป็นขาตั้งกล้องขึ้นมาแล้วก็ ปรับออกได้แล้วก็เบนออกได้แล้วก็เสียบกล้องได้ด้วย แล้วก็นั่งไลฟ์คุยอยู่ตรงนี้ไม่ต้องถือ
แต่จริงๆพี่เขานั่งนานๆก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ค่ะ
ก็พอทนเนาะ
แต่นี้ก็
แต่
เอาเบาะ
อย่างเงี้ยมันใช้นั่งที่รถเข็น
เอาที่ไหว
ยาวๆเลย
ได้อะไรได้
เราก็อาจจะทำอุปกรณ์ขึ้นมาล็อกตรงนี้แล้วก็ เอาขาเอากล้องเนี่ยมาเสียบ แล้วก็เราก็นั่งคุยอยู่นี่เราไม่ต้องใช้อะไรเลยแล้วมือก็แตะไป มันจะดูดีกว่ามือถือใช่แล้วก็ไป กับรถได้ด้วยไงมันล็อกกับตัวรถเนี่ยล็อกกับตรงเนี้ย
เราต้องหา
ใช่